I'm a good student.
I'm a good student.
ถ้าจะบอกว่าเคยไปมาแล้วหรือว่าเคยทำมาแล้ว หรือเชิงสำนวนว่าฉันเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าไงครับ มาดูกันครับ ถ้าจะพูดประโยคเต็มๆนะครับก็คือ I have been there อย่างนี้นะครับ ฉันเคยไปที่นั่นมานะครับ เคยไปอยู่ที่นั่นมาแล้วกลับมาแล้วนะครับ ก็เคยไปที่นั่นนะฮะ I have แน่นอน I have แล้วอันนี้อเมริกันออกเสียงว่า been ชาวอังกฤษออกเสียงว่า been ได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ th there นะฮะหรือสระแอ there นะฮะอันนี้อเมริกัน there there อันนี้อังกฤษครับ there แล้วก็ I have มาเชื่อมนะครับเป็น I've อย่างนี้ก็ได้ครับ I've นะฮะสองขีดแปลว่ากล้องในลำคอนะครับ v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 an นะฮะ <laughs> I've been there I've done that เคยทำสิ่งนั้นมาแล้วนะครับ I've done that นะฮะสังเกตนะครับ ทั้ง done แล้วก็ been เป็นกริยาช่อง 3นะฮะเพราะว่าใช้นะฮะ present perfect tense ทีนี้ถ้าจะพูดสั้นๆนะครับ มันแบบว่าเคยไปมาแล้ว เคยทำมาแล้วนะฮะให้เพื่อนฟังนะครับแบบว่าเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณนะฮะก็จะพูดว่า been there done that <laughs> สั้นๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนอวดให้ฟังนะครับว่าเคยไปสักที่นะครับ หรือเคยไปเที่ยวสักที่ เคยไปทำอะไรที่น่าสนุกสักที่นะครับ แล้วตัวเราเคยไปมาแล้ว เคยทำมาแล้วก็พูดสั้นๆนะครับว่า been there done that เหมือนอวดนะครับ อวดกลับนะครับว่าเคยทำมาแล้วนะฮะหรือเต็มๆนะครับ I have been there I have done that หรือเชื่อม I กับ have นะครับเป็น I've done that เคยทำสิ่งนั้นนะฮะสั้นๆ รวมกัน been there done that นะฮะอีกครั้ง been there เราทำท่าทางแบบนะฮะอวดนะฮะ been there done that โอ้โหโดนตบแน่นะครับ เอาดีๆนะครับ been there done that.